ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระสามเหลี่ยม เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ บางขุนพรหมนะครับนี่ครับ พระสามเหลี่ยมองค์เล็กๆนะครับ แต่ก็ จะมี ฐานสามชั้นแล้วก็มี ใบหู้ ครับ ไม่ ไม่ชัดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส นะครับ ด้านข้างนะครับนี่ครับ ก็ใจเอ็นหน่อยนะครับ พระบางขุนพรหมนะครับ สวยมากครับ นะครับ ด้านล่างนะครับ มาช่อง YouTube ได้แบบชมกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีพระผมก็อย่าเอามา ลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าพระนี้ผมก็ได้เก็บไว้นาน ก็ ไม่ได้ไปซื้อไปหาไปเช่าเข้ามาแล้วครับ พระบางทีก็เขาเอามาให้ผมบ้างอะไรบ้าง เมื่อสมัยก่อนนะครับ ผมก็มีก็เอาลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ ปากเกตก็จะเป็น จะมีรอยยักษ์ตรงนี้นะครับ เป็นเปลวขึ้นไปนะครับ ปากเกตก็ นะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ เพียงแต่มีพระผมก็เอาลงมาช่อง YouTube ได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมของผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีนะครับ